เอาครับผม พอดีมาพ้อลูกนก ลูกนกอิหยังบ่รู้พี่น้อง บ่แน่ใจเด้อ ลูกนกขุมหรือเปล่า มาหมูบจุคุย อันลักษณะนี่สิเป็นคล้ายๆ ลูกนกขุมนะพี่น้องนะ หรือเปล่า หรือนกเขาบ่ หน้าตาคุ้นๆ พี่น้อง น่ารักมากเลย จั่งใดคือมาหมูบอยู่ใต้ต้นซำซาจั่งซี้เนาะ บัดนี้นะ พ่อแม่ไปไสบัดนี้ คล้ายนกขุมพี่น้อง หรือเปล่า เดี๋ยวมีใต้คลิปด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิฮู้ว่าเป็นนกอิหยัง เบิ่งชัดๆ พี่น้อง เอ๊ะ ลูกหยังน้อบาด ลูกนกอะไร หรือว่าเป็นลูกนกไอ้กระรางหัวขวัญหรือเปล่า บ่น่าใช่นะ หน้าตาเป็นลักษณะนี้ คือสิมาอยู่ใต้ดินพี่น้อง ลูกนกขุมหรือเปล่าพี่น้อง บ่แน่ใจ <laughs> จะหลับแล้ว เอา ผมสิลองตั้งกล้องให้เบิ่งพี่น้องว่า เดี๋ยวเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เพิ่นสิมาหาหรือเปล่า เอา โอเคครับ เอาพี่น้อง สรุปว่าลูกนกก็ได้เป็นลูกนก อาจจะเป็นลูกนกขุมหลีนะพี่น้องนะ แถวบ้านเอิ้นนกขุมหลีนะพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว นกขุมหลีแน่นอนพี่น้องนี่ โอ้ ไปแล้ว นกอันนี้ผมเคยถ่ายดูอยู่ครับ นกขุมหลีนะครับ แถวอื่นบ่รู้ว่าเรียกจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ แถวบ้านผมเอิ้นนกขุมหลี